ไม่ทนแล้ว ไทยเตรียมสร้างกำแพงชายแดนกับกัมพูชา มาตรการเด็ดขาดเพื่อตัดปัญหาที่หมักหมม มานานหลายสิบปี ชายแดนยาวกว่า หกร้อย กิโลเมตร ที่เคยเป็นเพียงเส้นแบ่งบนแผนที่ กำลังจะถูกแทนที่ด้วยโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก สูงตระหง่านบนสันเขาและเส้นทางยุทธศาสตร์ เพื่อหยุดยั้งการลักลอบ การบุกรุกและภัยคุกคาม จากฝั่งเพื่อนบ้านที่แสดงท่าทีไร้สำนึกบุญคุณ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า เสียงเรียกร้องให้รัฐบาลลงมือจริงจัง ไม่ใช่แค่คำพูดดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า หลังเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดน และปัญหาลักลอบขนของผิดกฎหมาย ทวีความรุนแรง ผู้คนในพื้นที่ชายแดนต้องอยู่กับความไม่มั่นคง มานานจนหมดความอดทน กำแพงใหม่นี้ถูกออกแบบให้แข็งแรง ใช้อิฐหินท้องถิ่นผสมคอนกรีตเสริมเหล็ก เพื่อให้กลมกลืนกับภูมิประเทศ แต่ยังคงความดุดันด้านยุทธวิธี ป้อมคอยสูง สามถึงสี่ ชั้น ตั้งเป็นระยะพร้อมติดตั้งอาวุธหนัก และระบบเฝ้าระวังสมัยใหม่ ด้านบนป้อมมีธงชาติไทยขนาดใหญ่ โบกสะบัดกลางลมแรง ราวกับประกาศให้โลกรู้ ว่าพื้นที่นี้คือผืนแผ่นดินไทย ที่ไม่มีใครมาล่วงละเมิดได้ ฝั่งไทยกำแพงทอดยาวผ่านป่าดงพญาเย็น และภูเขาสูงชัน กดติดตาม RealBriefTH เพื่อรับข่าวจริงแบบสั้นกระชับได้ใจความ อัปเดตทันเหตุการณ์ก่อนใคร